ตัวเต็งแชมป์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนกันทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นเดอะร็อกเก็ต รอนนี่ โอซัลลิแวน จัดทรัมป์ มาร์คเซลบี้ ชอนเมอร์ฟี่ ดิงจุนฮุย นีลโรเบอร์สัน และเหยี่ยวโฉบแบร์รี่ฮอว์กิน สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ World Open สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รายการนี้ทำการแข่งขันกันที่ยูซานเมืองยูซานประเทศจีน ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ชิงเงินรางวัลรวม แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ แชมป์รับเงินรางวัล หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์รับเงินรางวัล เจ็ดหมื่นสามพัน ปอนด์ ผู้ทำเบรกสูงสุดรับเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ แชมป์เก่ารายการนี้จัดทรัมป์เอาชนะเทพชยาอุ่นหนู สิบต่อห้า เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดจัดทรัมป์ทำแม็กซิมัมเบรก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้ม ผลแข่งรอบ สามสิบสอง คนประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ครับ เริ่มกันที่คู่ที่หนึ่ง สตีเฟน แม็กไกวร์เอาชนะลูก้าเบรเซล ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ดิงจุนฮุย เอาชนะเฉายู่เผิง ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ชอนเมอร์ฟี่ เอาชนะโจเพอร์รี่ ห้าต่อสาม เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ เอาชนะ ร็อบบี้วิลเลียมส์ ห้าต่อสอง เฟรม เดวิดลิลลี่ เอาชนะโดมินิกเดลส์ ห้าต่อสอง เฟรม เบนวูลัสตัน เอาชนะริกกี้วอร์เดน ห้าต่อสี่ เฟรม คาเรนวิลสัน เอาชนะแอชลีย์ฮูกิน ห้าต่อสาม เฟรม โฮเซนวาฟีอี เอาชนะโรเบิร์ตมิลกินส์ ห้าต่อสอง เฟรม คริสเวกลิน เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม แดเนียลเวล เอาชนะเฮอร์กุเซียง ห้าต่อสาม เฟรม จัดทรัมป์เอาชนะฟังเฉินยี่ ห้าต่อสอง เฟรม แจ็คสันเพส เอาชนะหูยี่เจ๋อ ห้าต่อสาม เฟรม นีลโรเบอร์สัน เอาชนะหยวนซื่อจุน ห้าต่อสอง เฟรม มาร์คเซลบี้ เอาชนะหลงเจ๋อหวง ห้าต่อสอง เฟรม เอลิสเลเซอร์ เอาชนะแมทธิวสตีเวน ห้าต่อหนึ่ง เฟรม โรเกต รอนนี่โอซิลแวน เอาชนะหลิวฮงยู ห้าต่อสอง เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบ สิบหก คนนะครับ เริ่มกันที่คู่ที่หนึ่ง แบร์รี่ฮอว์กิน พบกับ สตีเฟน แม็กไกวร์ คาเลวิลสันพบกับเบนวูลัสตัน เดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซัลแวนพบกับโฮเซนวาฟีอี จัดทรัมป์พบกับเดวิดลินลี่ เอลิสเลเซอร์พบกับเดนนี่เวล มาร์คเซลบี้พบกับแจ็คสันเพจ นีลโรเบอร์สันพบกับคริสเวกลิน ดิงจุนฮุยพบกับชอนเมอร์ฟี่